วันๆ ไม่ทำอะไร เลี้ยงแต่ไก่
ทำไม กูจะเลี้ยงอ่ะ ไก่กูอ่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกบ้าสักทีวะ กินอยู่ได้ ยาดองยาดองน่ะ
กูจะกินยาดองอ่ะ มันก็เรื่องของกู มึงจะทำไม
ไม่ต้องกินมันแล้ว มึงจะเป็นขี้เมาแล้ว
ยาดองอะไร มึงจะทำอะไร มึงอย่านะไอ้สัส ยาดอง
ไม่ต้องกินกันแล้ว
ยาดองกู มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรไอ้สัส
ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินมันแล้ว
มึงจะทำอะไร ยาดองกู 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 ยาดองกู
มีหยังสัน
ยาดองกู
เฮ้ย อีลำยอง
ไอ้สัส ไอ้ชิบหาย กูไม่ได้กิน
ต๋ายละ อีลำยอง ปิงเกาะเต็มหลัง
ยาดองกู